สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในช่วงเที่ยงของมือวันที่31เดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากอาจารย์คนผาสุขค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านมื้อแรกนี้นะคะ เอาแนวทางของอาจารย์คนผาสุขค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับเรื่อง FC ล่ะผู้เขามาเบิ่งเด้อทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
สวัสดีเมื่อกี้นี่กับบัดบ่คักมาได้เนาะตาแดง
ค่ะ
ก็ซุยๆเสียดๆไปเอาไม้น้อยเนาะ
ค่ะ
เอาไม้ผมเตรียมไว้ให้แล้วล่ะตั้งแต่เมื่อวานผมอย่าลืมว่าพ่อเลขออกแล้วนะแอดเดี๋ยวผมสิเล่าความบ่มีโชคมีลาภของผมเด้อผมบ่เว้าให้ฟังให้เบิดซื่อๆ
ค่ะ
ตั้งแต่เลขมันออกผู้ใน3205บ่แอดเลขลาวนะ
ค่ะ
ผมก็ไปเซ็นเขาไว้นั่น แต่ผัดบ่ได้เฮ็ดเป็น32เซ็นไว้แต่23นั่นน่ะเซ็นไว้20 บาท
โอ้ค่ะ
บางงวดถัดมาเห็นบ่ล่ะ ผมก็ไปเซ็นไว้ได้แอดวันนี้ผัดไปเซ็น มันผัดบ่ได้กลับเลขไว้คือเมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ
85นั่น มันอยู่คนละทางเนาะผมมันสลับกันกับของผมแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
วันนี้งวดเมื่อกี้นี่มานี่เลขก็บ่หลายตัวน่ะ ผมก็อธิบายแอดฟังอยู่หรอกผมก็มันไล่มาวิเคราะห์ย้อนหลังแต่ละเทือที่มันออกมาแต่มันมาตัวนี้แล้วมันเกิดหลุดมันหลุดแล้วตัวใดมาแล้วผมไล่เบิ่งข้างแล้ว ถ้า เก้านี่แม่นบ่ล่ะถ้ามันสิลดแต้มลงมามันก็มาค่า8แม่นบ่มันก็อยู่นั่นก็กับ8บัดนี้
ค่ะ
บัดนี้ในงวดที่แล้วนี่มัน8มันหลุดแม่นบ่แอด
ค่ะ
เงินในเมื่อ8หลุดนี่เก้านี่มันเป็นเก้าอยู่แล้วนี่แม่นบ่คันมันลงแต้มมันก็ลงมาหา7แต่บัดนี้มันก็คันลงมาหา7มันก็ต้องออกใส่กัน นะ
ค่ะ
ในสูตรผมก็เลย ดักๆไว้บัดนี้ไปแล้วบัดนี้นั่นไปซื้อแต่97ได้แอด
โอ้ ค่ะ
ผมเซ็น ผมมั่นใจหลายผมเซ็นเขา100 คูณ 100พุ่นเลย
โอ้ย
ผู้ขายบัดนี้ผมยามมาไกลแล้วมันยังเอิ้นน้ำกลนมื้อนี้อ้าวพ่อใหญ่เจ้าบ่คือบ่กลับไปแน่เลขนั่น เอาโอ้ยบ่กลับละนะ นั่นแค่นั้นหลานความบ่มีโชคนะแอด
อืมโอ้ยเนาะ
ที่จริงเลข
ถือกอยู่แต่ว่าบ่ได้เงินติ
เลขมันถูกแต่เฮาก็บ่ถูกแล้วแนวนั้นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่านั่นที่จริงนะคันมันเป็นไปได้คันมันผมส่งข้อมูลไปให้สิเห็นเลยแหละว่า งวดนี้เลขข้อนี้มันจะออกจังซี่แล้ววันนี้สิได้สูตรไปใส่พร้อมแล้วความละเอียดที่อยู่หั่นนะอันนี้ผมก็ได้ไปเอาแต่ความเว้าเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า FC เพิ่นสนใจนะครับเพิ่นบ่เข้าใจก็ให้เพิ่นย้อนคืนไปเบิ่งคลิป ที่ผ่านๆมาน่ะสิได้รายละเอียดมาเรื่อยๆมันสิพัฒนามาเรื่อยดอก
ค่ะ
ตามสูตรของผมว่า อันนี้ก็ซ้ำเก่าได้เด้อที่ให้ไปมื้อนี้ก็ได้เลขนั้น มันมีเกี่ยวกับผมให้แอดไปนะคือมีอัน
ศูนย์
278เนาะ
ค่ะ
2784บัดนี้4นี่ เอา4ไว้ก็ได้หรือเอา9ไว้ก็ได้มันตัวเดียวกันผมก็บอกท่านอยู่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้งวดนี้บัดนี้
ค่ะ
มันก็ได้ ยังอยู่คือเก่าเด้อมันสิหลุดไปแค่2กับ7มันสิได้0กับ1ขึ้นมานั่น8กับ4กับ9นี่ยังอยู่ที่เดิมของเขาเนี่ยยังบ่ทันไปทางใด
ค่ะ
เอาตัวแรกก็เด้อแอดเด้อเป็นเลขวินเด้อเลขวินเลขกอดข้อกันล่ะตัวแรกคือ0เด้อแอดเด้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวที่2 1ตัวที่3ก็คือ 8ตัวที่4นี่สิเอา4ก็ได้หรือเอา9ก็ได้เด้อเลข2ตัวมันเป็นเลขตัวเดียวกันเด้ออยู่นี่ผมจับ9เด้อแอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า4ก็บ่ได้ถิ่ม4มันอยู่น้ำ9นั่นล่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลมันก็มีอยู่ขันแม่นบ่เอา ตัวคู่มันก็คือมีเลข4ตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
ที่ยิ่งกอดข้อกันก็ครบพอดีนี่ในสูตรของมันก็บนล่างจักสิอยู่จังใด คาดว่า เดี๋ยวผมจะอธิบายเดี๋ยวผมจับคู่ไว้ก่อนหน่อยเนาะ
ค่ะ
เอา01แอดตัวแรก
01ค่ะ
ตัวที่2ก็08
08ค่ะ
ตัวที่3ก็04
04ค่ะ
ตัวที่4ก็09แอด
09ค่ะ
มานี่ก็ ต่อไปก็18
18ค่ะ
ครับ14
14ค่ะ
19
19ค่ะ
ครับแล้วก็84
84ค่ะ
แล้วก็89
89ค่ะ
ที่จริงนั่นถ้าผมว่าเอา9กับ4มานำกันนั่น ก็เลขก็สิน้อยตัวลงไปกว่านี้เพราะว่าถ้าเฮาเอา4มาจับใส่0ใส่1ใส่8ทิม9บ่ได้คือกันจังซี่นะแอด
อืมค่ะ
เพราะว่าเลข2ตัวมันคู่กัน
ค่ะ
คืองวดเมื่อกี้นี่แม่นว่าล่ะถ้าผมว่าเอาแต่4นี่ละบ่มี9นำเด้อนั่นก็คือบ่เข้าเลยได้แอดนั่นหลุดไปเลยเด้
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันมี0มีนั่นพี่น้องแม่นบ่ล่ะแล้วก็8มันก็หลุดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าผมว่าบ่มี9นี่บ่เป็นตัวคู่กันน่ะก็คือหลุดไปเลยแหละ4มันก็บ่มาแม่นบ่ล่ะแอด
ค่ะ
จริงมันอยู่ในตัวของมันนี่แหละ เด้อในงวดนี้ผมจะอธิบายเด้อว่านี่เป็นหยังมันคือบ่มีห้าเป็นหยังมันคือจังบ่มีหกจังซี่นะแอด
ค่ะ
พอในสูตรผมเบิ่งหลายๆคนใน YouTube เนาะลางอาจารย์มันก็มีหกมีหยังเด้
ค่ะ
มีเจ็ดมีหยังแม่นบ่ล่ะ มีห้าไปสินะบัดนี้เป็นหยังคือบ่มีคือเลขนั่นผมย่นลงมาให้มันเหลือเลขอยู่ห้าโตคือผมเคยเว้าล่ะคือเดี๋ยวนี้ห้ามันก็มีอยู่ในนี่แล้วแอดห้ามันก็กับศูนย์มันตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้หนึ่งคือกันนี่หนึ่งนี่ก็ซ้ำได้หกมาไว้แล้วนี่ อันน่ะ
ค่ะ
บัดสามเนี่ยมันนี่คือพวกนี้สามก็อยู่กับแปดนี่แอด
ค่ะ
บัดนี้ก็ สี่บัดนี้เนี่ยสี่กับเก้ามันก็ตัวเดียวกันก็อยู่ด้วยกันนี้นะ
ค่ะ
สมมติว่า FC เพิ่น เขามาเบิ่งแล้วเหรอโอ้ยมักหาไว้บ่มักศูนย์นี่คันแม่นหาใครแน่เอาเป็นหาหนึ่งหาแปดหาสี่หาเก้ากะท่านก็บ่ได้ผิดเพราะว่าศูนย์กับห้ามันตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
เด้อสังเกตเด้อที่ผมจับคู่ให้เมื่อกี้เป็นหยังคือหลายแม่นบ่ข้อ8แล้วบัดนี้ข้อ8 4แล้วเป็นหยังคือจังข้อ0 4แล้วเป็นหยังคือจัง0 9คือถ้าทีมตัวใดตัวหนึ่งมันจะหลุดไปน้ำกันไปเลยนะแอด
ค่ะ
ถ้า4บ่มาเก้าจะต้องมานะ
ค่ะ
ความหมายมันบัดนี้จับ14ก็จะต้องมี19นำจังซี่นะแอด
ค่ะ
บัดนี้ก็จับ84ก็ต้องมี89นำจังซี่นะ
อืม ค่ะ
สังเกตงวดเมื่อกี้แม่นบ่งวดเมื่อกี้นี่ผมให้ไป2784แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าจับคู่นี่ก็มี27 28 24นี่ถ้าสมมุติว่าเอาเก้าได้สิมาฮอด24มานี่ถ้าจับ7ใส่ก็เป็น78
ค่ะ
74 84มีเท่านั้นเลขบัดนี้นั่นหลุดไปเลยนะประเดี๋ยว
อืม ค่ะ
บัดนี้ที่ผมให้ไปคู่กันนี่คือ9กับ4ตัวเดียวกันเนี่ยก็คือเฮาจับคู่กับ27 28แล้วก็24 29แม่นบ่แอด
ค่ะ
นี่บัดนี้ก็เอา7มาเป็นหลัก10ก็ได้หรือหลักหน่วยก็ได้ก็78 74 79นั่นมันเข้าพอดีเลยแอด
ค่ะ
มันเข้าพอดีงวดนี้คือการถ้าจับก็คือ จับไปจนฮอดเลขเก้าเลยเด้อแอดเด้อหมายความว่าตามปกติก็สิมี4ตัวล่ะแต่มันคือมี5กับย้อนว่า4กับ9มันตัวเดียวกันนะแอด
จ้า
นั่นตามไทม์ไลน์มันเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ผมสิวงกลมให้แอด3ตัวได้ตามปกติผมสิให้3ตัวนี่ล่ะซึ่งนั่นมันเป็นตัวรองตัวหยังไปอ่ะนะ
ค่ะ
01
01ค่ะ ค่ะ
08ครับแล้วก็18
ค่ะ
1 3ตัวนี่แหละแอดวงกลมนี่ล่ะ3ตัวนี่ไว้เลยนี่ในเลขหลายๆตัวนั่น
ค่ะ
เนี่ยตามทำลายมันคิดว่าจะเข้าสุดหนึ่งด้วยแอดเด้อ
ค่ะ อาจารย์
ใน FC พี่นะเอาว่าเลขน่ะมันเป็นอะไรคือผมเว้านี่ล่ะ คือถ้าประกบ4ก็ต้องประกบ9นำนั่นสินะ
ค่ะ
บาดนี้ถ้าโอ้ยบ่มักละหนึ่งมัก6พุ่นไว้ กันมัก6ก็เอา6มาเลยนี่แต่ว่าคัน6มานั่นมันจะบ่ออกใส่ตัวอื่นส่วนมากในงวดนี้มันจะเป็นเลขของแอดเดอร์แอดเดอร์ ถ้า6มามันจะออกใส่กันเป็น56หรือ65จังซี่นะแอด
อืม ค่ะอาจารย์
แล้ววันนี้ถ้า3มาวันนี้ ถ้า3มานี่มันออกใส่ได้ทุกตัวแต่ว่า ลัทธิของมันนั่นในงวดนี้ถ้า3มามันจะออกใส่เขาเองคือมันจะ เป็น38แต่ว่ามัน3กับ8นี่มันสิมาตีคู่กันบ่ได้ระหว่างเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยตีคู่กันบ่ได้มันจะต้องมีตัวนึงมาขันแอด
ค่ะ
ถ้าตัวนึงมาขันปั๊บนี่มันสิกลายเป็นเลขตัวนึงอยู่หลักหน่วยตัวนึงอยู่หลักร้อย
ค่ะ
อันตามทำลายมันว่าบานนี้4กับ9นี่ก็มีสิทธิ์ออกใส่กันในไทยนี่แอดบางที่
ค่ะ
ตัวใดตัวหนึ่งอยู่นี่นี่หลุดปั๊บนี่4กับ9อาจจะออกใส่กันเด้อแอดเด้อ
อ๋อค่ะอาจารย์
มันครบรอบเขาแล้วได้ผมไล่ขึ้นหลังย้อนขึ้นไปนั่นมันออกลาวแล้วนี่มันออกไทยพอออกไทยแล้วออกลาวมันสลับกันไปสลับกันมานะ
ค่ะ
เลขมันซ้ำๆกันผมก็ไล่ย้อนหลังผมวันนี้ผมจะจับ3ตัวให้จับ2จุดเด้อแอดเด้อ
ค่ะ
สองจุดมี8มี908แอด
908ค่ะ
วันนี้ก็ตัวที่2ก็408แอด
408ค่ะ
ผู้ใด3ก็เอามาใส่นี่ล่ะ เฮ็ดคือผมเฮ็ดนี่
ค่ะ
ผู้ใดมัก3แต่ว่าเป็นห่วงอย่างเดียวคือย่านเพิ่นเบิ้ลเท่านั้นย่านเพิ่นเบิ้ล88ถ้าว่าเบิ้ล88ก็ต้องเป็น33นะ
อืมค่ะอาจารย์
อันนี้ก็วิเคราะห์ซื่อๆหรอกว่าแอด
ค่ะ
นี่อันเลข3ตัวนี่ก็บ่ต้องลงผมตัวใดหรอกผมมันเสมอกัน
ค่ะ
เสมอกันทั้งหมดทั้งมวลเด้อแอดเด้อก็มีเท่านี้เด้อแอดเด้อ
ค่ะอาจารย์
มื้อแลงนี่ก็รับโชคเนาะ
ค่ะ
มื้อบาดนี้มื้ออื่นนี่วันเสาร์เฮาก็มารับโชคอยู่บ้านเฮาหน่อยเนาะ
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวนี้ก็ FC คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งแล้วก็คันบ่เข้าใจผมอธิบายนะผมก็เป็นคนเว้าๆซ้ำๆซากๆอยู่ดอกจังไหนล่ะเนาะมันบ่เบื่อเนาะแอดเนาะ
ค่ะอาจารย์
ให้เบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อคลิปที่แอดเพิ่นบันทึกออกไปเพิ่นบ่ได้ลบได้ให้เบิ่งย้อนหลังสิเข้าใจว่าเลขมันไปแนวใดแนวใด บ่โดนดอก ผมสิมีทักษะในตัวนี้ หลายขึ้นกว่าเก่ามันก็อาจจะดีขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าผมก็เรียนไปนำเนาะแอดเนาะ
ค่ะ
ค้นคว้าไปนำทั้งหมดทั้งมวลก็เท่านี้ล่ะจังใดก็ขอให้ FC คุณพ่อคุณแม่รวมถึง แอดนั่นล่ะให้ร่ำให้รวยโชคดีเฮงปังๆเด้ออยู่ดีมีแฮงเดินทางไกลไปทางเรือก็ไปรอดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะ แนวทางเพื่อนบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขวิ่งเลขวินของอาจารย์นะคะมี 0 1 8 4 9 ค่ะ อาจารย์เราจับคู่ให้ค่ะ 908 408 นะคะ 2 ตัวก็จะเป็น 01 08 04 09 18 14 19 84 แล้วก็ 89 ค่ะ อาจารย์เล่าเน้นให้คือ 01 08 กับ 18 นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะนำไปพิจารณาเบิ้งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขค่ะ เอาแอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันไหมกับแอร์ในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี